ชมพู่ อารยาเมาลูกสาวน้องแอบิเกลเริ่มโตเป็นสาวผมแอบร่วงแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นและก็น่ารักแถมก็มีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแม่ถึงรุ่นลูกเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยาและน็อตวิศรุตที่ตอนนี้มีทายาทด้วยกันแล้ว3คนเป็นน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลเรียกได้ว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยนอกจากจะเป็นแฟนของคุณแม่ชมแล้วเนี่ยตอนนี้ก็กลายมาเป็นแฟนคลับของลูกๆแม่ชมกันหมดแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านชมพู่ อารยานั้นแอบเม้าท์ลูกสาวน้องแอบิเกลว่าเริ่มโตเป็นสาวผมเริ่มร่วงแล้ว โดยทางด้านชมพู่ อารยานั้นก็ได้กล่าวว่าตอนนี้น้องผมร่วงไม่ฟูแล้ว เพราะว่าผมเขาเริ่มยาว นางผมร่วงด้วยตอนนี้ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะคุณยายก็บอกว่าตอนเราเด็กๆก็ผมชี้เหมือนกัน แล้วก็ร่วง ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าจะร่วงหมดไหม จริงๆแล้วก็ไม่ได้โกน อันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบ้าน ตอนพี่สายพี่พาเราก็ไม่ได้โกน ผมก็ขึ้นปกติ แต่ก็ไม่ตกใจ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ เพราะเราเห็นว่าเขามีขึ้นใหม่ตลอดอยู่แล้ว ก็หนาขึ้น ส่วนหน้าเขาเด็กก็เปลี่ยนทุกวัน เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยยิ่งน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ